ผมชื่อร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดราชนะครับชื่อเล่นชื่อเดี่ยวครับ ตอนเริ่มวันที่เริ่มธุรกิจเนี่ยผมก็อายุ ยี่สิบ ปีครับตอนนั้นเรียนอยู่เรียนในร้อยปีสองนะครับแล้วก็ไม่มีเงินลงทุนเลยนะก็เลยแบบหาธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญคือประสบการณ์ไม่มีครับไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยในชีวิตนะโรงเรียนผมสอนแค่กฎหมายนะครับ การกลยุทธ์ในการจับผู้ร้ายในเมืองอะไรเป็นต้นนะครับก็คือเกี่ยวกับวิชาตำรวจนะครับก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนในชีวิตเหมือนกันนะครับ สิ่งที่กลัวกลัวกลัวที่สุดนะครับเหมือนหัวข้อเรื่องเลยก็คือผมกลัวเสี่ยงนะครับกลัวเจ๊งนะแต่ถ้าทำธุรกิจแล้วต้องลงทุนแล้วจะลำบากไปถึงคนที่บ้านนั่นคือสิ่งที่ผมกังวลที่สุดนะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเองก็สามารถสร้างธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับมียอดธุรกิจมากกว่าร้อยล้านต่อปีได้นะครับนะ เกิดอะไรขึ้นนะครับมันมาจากไหนนะครับก็มีบทความดีๆในพันทิปอีกที่ผมไปเจอมาเขาบอกว่า หลักๆคงอยู่ที่โอกาสกับความสามารถนั่นแหละความสามารถไม่แน่ใจครับแต่ใจสู้ไหมใจสู้นะครับถ้าเก่งแล้วมีโอกาสดีๆก็คงหาได้ไม่ยากเลยครับอ่าใช่ครับคนตั้งใจมุ่งมั่นเก่งนะครับก็ต้องมีโอกาสที่ดีด้วยและโอกาสหาได้ที่ไหนนะครับผมเนี่ยมีโอกาสร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกที่ชื่อว่า Unilever นะครับถ้าเพื่อนๆจะรู้จัก Unilever นะครับก็คือบริษัทที่ผลิตโดฟลักพรซันซิลไอศกรีมวอลชาลิปตันคนอนะครับเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งของโลกที่สร้างอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็มีผู้บริโภคทั่วโลกที่ใช้สินค้าบริษัทนี้อยู่มากกว่า สองพัน ล้านคนเนาะ ตอนผมเริ่มธุรกิจอายุ ยี่สิบ ครับไม่มีชื่อเสียงทางธุรกิจนะครับแต่ตัว U นี้ครับแบรนด์ Unilever เนี่ยคนรู้จักทั้งโลกครับนั่นเป็นโอกาสให้ผมทุ่นแรงในการสร้างธุรกิจได้นะครับ เนาะแล้วก็บริษัทนี้นะครับได้สร้างแพลตฟอร์มนะครับให้มีศูนย์จำหน่ายสินค้าอยู่ทั่วประเทศไทยรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์นะครับที่เป็น อีคอมเมิร์ซนะครับซื้อขายออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่ support เรานะครับ แล้วก็ไม่ว่าช่องทางต่างๆนะครับ ไลน์ นะคนไทยชอบช้อปปิ้งทาง ไลน์ นะครับแล้วก็มี ไลน์ แอดบริหารให้ไม่ต้องบริหารเองด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็มีสินค้าที่เป็นกลุ่ม megatrend นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ความงามแล้วก็สุขภาพซึ่งมีความต้องการสูงมากบนโลกใบนี้ณปัจจุบันนะครับด้วยนวัตกรรมการวิจัยที่สุดยอดนะครับทำให้เราสามารถสร้างธุรกิจที่มั่นคงในระยะยาวได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ทันทีนะไม่ต้องไปสร้างบิวใหม่ไม่ต้องไปผลิตสินค้าเองนะครับ และถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองอ่ะอยากจะเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะอาจจะไม่ได้มีความชำนาญในการดำเนินธุรกิจมากนะครับเรามีทีมที่ช่วย support ทุกคนนะครับให้สามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับตั้งแต่ day one จนถึงวันที่ท่านประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ วันนี้ผมสามารถทำกำไรจากแพลตฟอร์มนี้นะครับมากกว่า สามสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ มีสิ่งที่อยากจะมีนะครับ มีรถในฝันนะ ผมสร้างบ้านหลังนี้นะครับ มูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วก็แต่งงานตอนอายุ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ซื้อรถในฝันของตัวเองตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ confirm เลยว่าแพลตฟอร์ม Universe Life นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้จริงนะครับ แล้วก็มีเงินเหลือบ้างนะครับ ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับ แล้วก็มีโอกาสไปเปิดประสบการณ์ให้กับชีวิตนะครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งมีค่ามากครับ ก็มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ภูมิใจก็คือเราเนี่ยสามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะครับ สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะครับ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ แล้ววันนี้ผมก็มีลูกตัวเล็กๆแล้วนะครับ ก็รู้เลยว่าเราเป็นพ่อที่ดีนะครับ แม้ว่าเราจะเริ่มธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ก็จะสังเกตว่าแพลตฟอร์ม Universe Life นะครับ สามารถตอบโจทย์นะ เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เยอะมากมายนะครับ ไม่ต้องรับความเสี่ยงที่มากเกินไป สามารถสร้างความสำเร็จ สร้างความภาคภูมิใจ ได้รับการยอมรับที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ ในฐานะคนสำเร็จนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์มนี้นะ ไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูง ไม่ต้องมีเว็บไซต์นะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องหาสินค้าเองนะครับ ไม่ต้องแพ็คของส่งของเอง ไม่เสียค่าฝากขาย ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนใคร และไม่มีความเสี่ยง สามารถสร้างความสำเร็จแบบไม่มีเพดานได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีครับ